วัสดีทุกคนพี่ตื่นแล้วเมื่อวานจากที่แบตมันดับไปเลยเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 9:30เดี๋ยวจะไปกินอาหารเช้ากัน เย่ ให้ดูห้องแป๊บๆก็ นี่นะคะเป็นราคา ตกลงหน้าเว็บ 3,600 ก็มาจ่ายจริงแป๊บ3อ้อตกลงหน้าเว็บ 3,400 แต่จ่ายจริงปั๊บ 3,600 โอเค คือมันห้องน้ำมาคนรีวิวมาว่ามันแคบแต่พี่อาบแล้วเฮ้ยมันไม่แคบ คนที่มาอาบอาจจะตัวใหญ่เกินไป แล้วก็นี่ก็คือเตียงคือ มันก็ดีอะนะมีโทรทัศน์มีอะไรอะไรเงี้ยใช่ป่ะเตียงอะมันนุ่มไปสำหรับคนแก่อย่างพี่เพราะว่าถ้ามันแข็งกว่านี้พี่จะหลับสบายอะมันแก่แล้วอะนอนเตียงนุ่มมันจะแบบเหนื่อยนิดนึง เอ้าแล้วนี่คือห้องที่พี่ได้นะมันอยู่แบบทางเดินขึ้นไปสระว่ายน้ำอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นห้องแรกของชั้น2เลยข้อดีมันก็คือว่า พอดึกๆมันก็ไม่มีใครเดินหรอกมันก็เงียบ เนี่ย นี่คือห้องพี่พี่ก็ไม่ได้เปิดไฟอะไรแบบเอ็กซ์ตร้านะเพราะว่าแสงธรรมชาติก็จ้ามากแล้วอะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะลงไปกินอาหารเช้ากัน ข้าวต้มแล้วก็กับข้าวข้าวต้มอ่ะ กิน คือแบบ ชอบกินนะแต่แบบมันแพ้อ่ะมันกินไม่ได้อ่ะสงสารตัวเองปะ เนี่ย ข้าวสวยเงี้ยกินไม่ได้น่าสงสารเนาะ เมื่อวานแอบกินผัดไทยไปแล้วก็อืดดี มีร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะเธอมันมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย มีอะไรอ่ะแกงเหรอ อ๋อ เพเน่วิปครีมซอส อ๋อเบคมันฝรั่ง มัสมั่นไก่อีกแล้วเธอฉันโดนอีกแล้วนี่ไส้กรอกไข่สารพัด แฮมอะไรไม่รู้นี่อะไรไม่รู้ ซาลาเปาไส้ถั่วดำนี่ต้องโดน เกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวหมูแอบดูก่อน เป็นแบบนี้นี่เองก็มีอะไร นมถั่วเหลืองดูมินิโดนัทแบบ คือหากินไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่ได้ไปตลาดนึกออกไหม แล้วก็มีแบบ pastry แบบ บลาบลาดีมากว่ะดีมากตรงที่เราถ่ายวิดีโอแล้วไม่มีใครมาว่าเรานั่นแหละมาถึงตัว ผักที่ดิฉันชอบแล้วแล้วก็มีน้ำผลไม้แบบ เยอะมากแล้วก็มีแบบผลไม้ปอกแล้วอยู่ในตู้เย็นสวยงาม มีโยเกิร์ตแล้วข้างบนมองไม่เห็นละเหมือนเป็นชีส แล้วก็มีแบบเครื่องทำกาแฟ แล้วก็มี ซีเรียลแล้วก็มีสลัดบาร์โอเคไหม แล้วก็พี่ก็สั่งออมเล็ตไปจบแล้วจบแล้ว นี่พี่นั่งกินริมถนนเลย แต่แบบยังอยู่ในโซนห้องแอร์นะ พี่จะได้รู้สึกแบบว่าอุ้ยมันแบบกทมกทมอะไรอย่างเงี้ย เออ พี่เดินมา อุ้ย โอ๊ยเจ็บอ่ะศอกไปโดนรถ อ่ะ เดินมาเพื่อที่จะเดินไป วัดบวร <laughs> เดินจากโรงแรมจ้า ให้ดู ลำคลองสะพานอุษาสวัสดิ์ ความร้อนนี่คือแบบ นะ ประเทศไทยอ่ะ รู้เลยอยู่ประเทศไทยแต่แบบ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ถึงแล้ว อ้าวพี่ถึงแล้ว คือตอนนี้แดดมันจ้ามากนะพี่มองไม่เห็นอะไรเลย แต่ว่าพี่จะเข้าไป กราบในตัวโบสถ์ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราไปพิพิธภัณฑ์กัน มาถึงแล้ว เดี๋ยวจะพาเดิน พาตัวเองเดินให้ทั่ววัดเลย เห็นไหมวิจิตรมากเลย นี่ดูดูดู ความอลังความสูง นี่ดูประตู นี่ พี่เข้าใจว่า ในเจดีย์เนี่ยก็คือบรรจุแบบ น่าจะเป็น อัฐิ ของคนที่มีความสำคัญมากอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็คือแบบ เขาให้ถอดรองเท้าตั้งแต่ข้างหน้าเนี้ยเลย แล้วขึ้นไปก็คือตอนเนี้ย ถ้าขึ้นไปเท้าไฟพี่อะเดินไม่ไหว แล้วก็ตรงนี้คือทางลง พี่ก็เลยแบบว่า ก็อยากเดิน แต่แบบมันจะแบบ เราจะไม่สบายอะเราก็อย่าทำร้ายตนเอง โอเค มันมีอะไรให้เดินกระจุงกระจิงเต็มวัดเลยอะ ต้นไม้นี้ก็คือในหลวงร.9เป็นคนปลูกไว้ ปี 2526 กรกฎาคม คือพี่อะมาหาร.9พี่รู้ว่าท่านอะอยู่ที่นี่อัฐินะ แต่ว่าข้างหลังพระประธานอะเหมือนเขาไม่ให้เข้า พี่ก็เลยแบบ โอเค never mind ก็มาหาแล้วข้างหน้าพระประธานก็ก้มกราบซะ ดูซิมันมีทางอีกไหม โอเค หมด สิหมดทาง สิหมดทางเลย โอเค เดินกลับ เดี๋ยวตรงนู้นมันจะเป็นแบบ นี่จ้า ในวัดนะ มันมีน้ำแล้วมีสะพานอย่างเงี้ย แบบให้อารมณ์เหมือนแบบอยู่กองถ่ายแดจังกึมมากเลยอะแดจังกึมก็จะเป็นแบบเหมือนสะพานเก่าๆ แล้วก็เหมือนจะเป็นทางน้ำแต่ไม่มีน้ำจริงนะแดจังกึม คือเข้าใจว่าเขาจะอาจจะปล่อยน้ำเฉพาะบางซีนที่เขาอยากได้ คือแดดจ้ามากแล้วพี่ก็คิดว่ามันไม่ได้มีอะไรให้เที่ยวแล้วในนี้เนาะ เพราะว่าตึกที่เป็นแบบอาคารอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแบบมีคณะอะไรแต่ละคณะเขาอยู่อะ คือเราก็ไม่เข้าใจหรอก ความอดทนห้ามไว้ได้ซึ่งความพารุพลัน ขันติ สาหสวารนา อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่อ่านแล้ว
แกเองเนี่ยนะให้ไป500,000ครั้งที่สองเนี่ยนะโอนให้อีก1 ล้านบาท
นี่มาถึงแล้ว National Museum Bangkok เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อตั๋ว แล้วก็เมื่อกี้เห็นแวบๆแล้วเหมือนข้างในมีร้านกาแฟด้วย นี่ มีร้านกาแฟแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ เมื่อกี้พี่นั่งแท็กซี่มามันใกล้มากนะ มันแค่กิโลเดียวแต่ว่าเดินไม่ไหว เพราะว่ามันทำถนนแล้วมันร้อน แล้วถ้าเข้าไปใน museum แล้วคิดว่าคงไม่ได้ถ่ายรูปอะไรแล้วล่ะ เพราะว่าเขาไม่ให้ถ่าย ก็เลยถ่ายข้างนอกก่อน โอเค เด็กนักเรียนเยอะ แล้วแบบก็ดีนะ น่ารัก นี่คือพี่ซื้อตั๋วมาแล้ว คนไทยก็คือ 30 บาท แล้วก็คือสามารถแบบว่าเดินออกมากินข้าวแล้วกลับเข้าไปดูใหม่ได้นะ แล้วก็มีแผนที่มาให้ดู ให้ดูก่อนเพราะเดี๋ยวเข้าไปข้างในไม่ได้ถ่ายอะไรแล้ว นี่ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ ถามว่าเธอรู้ไหม เธอรู้ไหม เขาว่ากันว่าวันเดียวดูไม่หมด แต่ว่าอาจจะหมดก็ได้ เพราะว่าพี่ดูหมอบีพามาเที่ยวมาแล้วต้อง2 ชั่วโมงอะใน YouTube นะ โอเค let's go let's go นี่เห็นพื้นโบสถ์ไหม พื้นเป็นไม้ โคตรอลังการเลย สวยมาก สวยมาก สวยไหม คิดว่าห้องนี้เขาให้ถ่ายเพราะทุกคนถือกล้องอะ แต่เราก็เกรงใจอยู่ดีเนาะ เย็นด้วยมีพัดลมฮ่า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  อันนี้คือผ่านตำหนักแดง ชอบต้นไม้ใหญ่ไม่ใช่อะไร แล้วนี่ไงที่พี่เคยดูใน YouTube คือตอนสิ้นปีมันมี Night at the Museum คือมันน่าจะมี Night at the Museum นะ เพราะว่ากลางวันมันหลอนปะ ถ้ามีกลางคืนนะพี่สู้ตายเลยแบบเปิดดึกแค่ไหนพี่ก็จะมาแต่แบบ ก็มันหมดแล้วเนาะ Night at the Museum อะโอเค พี่ต้องเลือกว่าพี่จะไปทางไหน เริ่มตาลายแล้วดูเยอะไปนิดนึง คือร้านท้ายวัง พี่มาถึงโซนร้านอาหารด้านในสุดของพิพิธภัณฑ์แล้ว ไม่รู้ว่าจะมีเมนูอะไรที่พี่กินได้ป่ะจะลองดูเนาะ อันนี้น่าจะเป็นแบบราชรถที่แบบเขายังไงก็ได้ อยู่ในอากาศยังไงก็ได้เลยเอามาไว้ข้างนอก คือถ้ามันอยู่ข้างนอกเนี้ยถ่ายวิดีโอได้ แต่ถ้ามันอยู่ข้างในอ่ะ ถ่ายได้แค่รูป พี่ปิดบล็อกแล้ว ก็คือพี่คิดว่าพี่เที่ยวครบแหละ แต่ถ้าให้เที่ยวมากกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วตาลาย แต่คิดว่าทำเต็มที่ ดูทุกชิ้น แล้วก็คือจะบอกว่าควรจะมาดูเอง เพราะว่าแต่ละชิ้นน่ะ มันพลังมันเยอะมาก ถ่ายรูปไปอ่ะ มันไม่ได้แบบสวยเหมือนมาเห็นของจริง เพราะของจริงมันแน่นอะ มันเต็มอ่ะ มันเห็นแล้วมันแบบ คือมองไปเรื่อยๆก็แบบ คือต้องตัดใจในการที่จะแบบผ่านไปในแต่ละชิ้น แต่ละชิ้นอะไรอย่างเงี้ย บางอย่างมันก็จึ้งว่า เฮ้ย มันทำได้ไงวะ คือแบบ 30 บาทนี่คือเที่ยว เขาเรียกว่าอะไรอะ สมบัติชาตินี่คือเรียกว่าสมบัติชาติจริงๆ เขาไม่ได้ทำขึ้นมาแบบใหม่เพื่อที่จะแบบอะไรให้ดู คือมันเป็นของที่เขาใช้จริงๆ มันมีอยู่จริง แล้วก็คือตั้งแต่แบบ คือในห้องที่ดูอะ แบบพวกโบราณโบราณสมัยลพบุรีนี่ก็ว่าจึ้งมาก คือไม่ควร skip อะไรเลยอะ แต่เราอะแอบ skip อยุธยา สุโขทัยล้านนา เพราะว่าเรามาจากทางเหนือ เราก็เห็นมาเยอะเนาะ คือดูมากกว่านี้ก็คือไม่ไหวแล้ว เพราะว่าตาแตกก่อน <laughs> อะไรอย่างงี้ แต่คือที่เหลือนี่คือแบบ คือ Amazing มาก อย่างเช่นแบบว่าขลุ่ยหินหยกอะไรเงี้ย คือแบบ เฮ้ย แบบทำได้อะ ทำได้ยังไง ทำได้ยังไงอะ คือแบบโหสมบัติชาติจริงๆ ไม่ใช่แบบว่าทำอะไรขึ้นมาให้เราก็ไม่รู้ แต่คือเขาหามาได้จริงๆ มันเป็นแบบของที่เขาใช้ในพิธีจริงๆ โอเค แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือพี่ไม่มีอะไรแล้ว พี่ก็จะไปเดินเล่นที่พารากอน แล้วพี่ก็กลับบ้านแล้วไปสนามบินแล้วก็ปิดบล็อกเลย บาย